โอเคครับผมกราบสวัสดีสวัสดีกันด้วยนะครับผมวันนี้มาอยู่ที่ช่องสโมกเตอร์เช่นเคยนะฮะวันนี้ฮะก็อยู่ในเกมโรมากันอีกแล้วทุน สามพันหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด บาทนะครับผมเดี๋ยวไปดูกันเลยจะเป็นยังไง มาเดี๋ยวจัดไปเลยนะครับผมจัดไป bet เริ่มแรกเหมือนเดิมที่หนึ่งร้อยห้าสิบนะครับ มา อ่ะสวย หนึ่งร้อยห้าสิบครับ เดี๋ยวทีนี้ก็เลยสักห้าหกร้อยพอ อ้าวดอกนี้ครับเจ็ดร้อยห้าสิบ bet เดียวอย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้เถอะครับ สาม combo แล้ว สี่ combo ไป ห้า combo กระโถนมาโอ้โหดาบมันทำไมไม่รู้พันหนึ่งฮะเข้า free spin นะผม bet เดียวโอ้โหอย่างนี้ free spin จบเช็คยอดเลยฮะ อ้าวได้มาอีกร้อยห้าสิบครับ โอ้โหโรม่ามากันไว้อีกแล้ว สวย สองร้อยฮะ โอ้พันสามร้อยห้าสิบแล้ว โย่คลิปนี้กำไรบวกพันบวกพันฮะ อือหือ พันสามร้อยห้าสิบรวมยอดเลยฮะ สี่พันสามร้อยห้าสิบเอ็ด โอ้โห บวกมาประมาณ พันพันสองนะถ้าจำไม่ผิดโอ้โหถือว่าโอเคอยู่นะครับผมคลิปนี้ก็ กำไรนิดๆหน่อยๆไม่น่าเกลียดนะครับผมที่แรกว่าจะมาเอาห้าหกร้อยแต่นี่มาพันหนึ่งก็โอเคแล้วโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ช่องเราด้วยนะครับผมสำหรับกิจกรรมก็เดี๋ยวถ้ามีเราจะแจกจะแจ้งทางเพจนะครับผมแล้วก็ใครที่มาเม้นต์มาผมบ่อยๆเราก็จะแจกสุ่มแจกให้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วครับสวัสดีครับ